สวัสดีค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ติดตามช่องกันไปเรื่อยๆนะคะฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook เจอกันที่ช่องนะคะทุกคนอ้าวอ้าวแล้วเจอกันค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้เคไม่ได้ยินเลย สาธุ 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 โอเค โอเค เดี๋ยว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 โทรกลับ เดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวโทรกลับ
จ้ะ
น่ารักมากๆ และบนเวทีแห่งนี้คุณจะได้เจอกันกับพี่ชมพู่ก่อนบ่ายนะคะเอ่อเจอกันกับเอ่อพี่ๆจาก The Comedian Thailand นะคะ แล้วก็เอ้ยหน้าคุ้นๆ <laughs> แล้วก็เจอกันนะคะกับ คุณแพรรี่ไพวันนะคะ เอาเป็นว่าโอ้โห วันนี้คับคั่งไปด้วยศิลปินดาราเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะส่งอาเป็ดเชิญยิ้มของเรา แล้วก็พี่ตูนวีแกนของเรานะคะ ไปเดินใน
หนูชื่ออะไร พ่อมองหน้าหนูสิทำไมพ่อ
เออนะคะ
อ่ะไหนๆมาแล้วทักทายกันพอหอมปากหอมคอว่าไงลูก
อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าพูดจะร้องเพลงอะลูกป้าพูดจะร้องเพลงหนูเต้นเป็นไหม
เต้นเป็นไหมลูก
เต้นเป็นไหม เดี๋ยวแม่จะร้องเดี๋ยวแม่จะแม่หรือป้าเดี๋ยวป้าจะร้องเพลงที่เพิ่งออกมาใหม่
แม่อีกแล้ว
ๆ เลย
อ๋อ
เป็นเพลงใหม่มากเลย
เพลงอะไรคะ
ผู้ชายในฝัน
จ้าโอ้โห ตั้งแต่สมัยคุณยังไม่ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอา
เป็นเพลงเพลงออกงาน
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยก็ได้เพลงออกงานเพลงหากิน
เอาเลยมาอ่ะฟังเพลงเพราะๆ ฟังเพลงเพราะๆจากพี่ชมพู่ก่อนบ่ายกันนะจ๊ะ
ถ่ายรูปได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ เมื่อเช้าชมพู่สวอปมาแล้วสองขีด
ก็อ่ะแล้วมาทำไมอ่ะหยอกหยอกหยอก
เอ้ยเจอเป็นไงมีร้องให้หลายคีย์
โอ้ย เออ กลัวจังเลย หน้าก็สวยอ่ะลองเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ขอเอะแห่เมื่อกี้อีกทีได้ไหม
แอะแอะ
อ่าโอ้เออ
ทำไมอ่ะ
ก็ยังน่ารักอยู่ดี
นึกถึงพี่โป้งเหน่งเลย
เออ ปล่อยเขาเถอะ
สวัสดีที่เพิ่งเดินเข้ามาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดินจับจ่ายใช้สอยซื้อกันได้เลยนะคะ เพราะว่าของอร่อยทุกๆร้านเลยจริง ๆ โดยเฉพาะก่อนกลับยังไงกันแล้วแต่
ใช่ แล้วแต่
อย่าพลาดซื้อเตี๋ยวคนชนใบชมพู่ก่อนบ่ายด้วยไปไหนแล้วคะคุณพี่ มีอีกเพลงหนึ่งกลับบ้านแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งไปกันคุณพี่คะ
มีเพลงช้าอีกเพลงหนึ่งนะ
รอก่อนรอก่อนเออ
นั่งก่อน นั่งก่อนเถอะเร็วๆไปไหนอะเอ้าแล้วกัน
รอ
ไปแล้วเหรอ
ปล่อยเขาเถอะปล่อยเขา
โอเคเก้าอี้ว่างแล้วขอเชิญนั่งต่อได้เลยนะจ๊ะ
เชิญนะคะ ขยับเข้ามาใกล้ได้นะคะ พี่ชมพู่ฉีดยาแล้วนะคะ
ไม่ใช่แมว
จะอ้าม
จะบ้าหรือเออลืมขอบคุณเมื่อกี้เข้ามาที่ฟิวเจอร์เนี่ยทาราอยากเล่นรถคันนี้
ค่ะ ค่ะ
ฉันก็จะเอาบัตรประชาชนไปเอารถมาให้เขาบอกว่า
จ้ะ
ไม่ได้ต้องเฉพาะสมาชิกที่นี่เท่านั้น มีพี่คนนึงได้ยินพอดีก็เลยเดินมาสะกิดคุณชมพู่คะเดี๋ยวหนูเอาสมาชิกให้แล้วให้ทารามาโอ
อ๋อ โอ้ น่ารักมาก้เลย น่ารักมาก
คนแถวนี้น่ารักมากเลย
น่ารักมากนะคะ
แหมนะคะ
ก็ยังไงก็ถ้าหากว่าใครที่จะเอารถอันนี้ไปนะคะ เอาไปได้เลยนะคะพี่คนนั้นเอาไปบ้าบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลิกกันได้แล้วนะจ๊ะอ่ะไหน ๆ มาทั้งทีนะคะ ก็ไม่ได้มีมาฝากแค่เพลงเดียว
จ้ะ
มีประมาณ 996 เพลง
จะเยอะไป
มาฟังเพลงสุดอุ้ยทำไมกองดีเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่
ทำไมกองดีเลย
นี่ นี่นี่นี่
ทำไมยังไม่ได้เติมของเหรอ
ไม่ได้เจอของ
หูช้าหรือไง
ช้าช้า
เออ โอเค โอเค
มือใหม่ มือใหม่อ่ะ
มือใหม่
เดี๋ยวมาฝ่ายเลย
เดี๋ยวแม่แกะให้มานี่เลย
มาเลยลูกมา
ขึ้นมานี่ก่อน
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาโอเค
โอ้โหปากเหนียวเลยลูกฉัน โอเค อ่ะ บอก ทุกทุกๆคนครับ
ทุกทุกๆคนค่ะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ
เตี๋ยวคนชน
จากคุณชน
บายชมพู่ก่อนบ่าย
ไปส่งพ่อกันบ่าย
ช่วยอุดหนุนหน่อยครับ
ช่วยอุดหนุนหน่อยค่ะ
สามห่อร้อยพูดดังๆเป็นค่าเทอมพารา
สามห่อร้อย เป็นค่าเทอมทารา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก เก่งมากเลยลูกป่าป่า
เป็นไง ช่วยแม่ทำงานได้แล้ว หลังๆ มีงานติดต่อเป็นงานครอบครัวบ้างเออให้ฝึกเอาไว้
เอ๊บ โอเค
โอเค เดี๋ยวจะมีโชว์ตลกต่อนะจ๊ะ
ออกมาก ค่ะ ขอบคุณมากเลยวันนี้พี่ผู้ขาได้มางานเชิญยิ้มเชิญอร่อยของเรา
จริงๆจ๋า ค่ะ
อย่าลืมเดินให้ทั่วนะคะ พี่ขาบอกเลยว่าของอร่อยเยอะมากจริง ๆนะคะ
ได้เดี๋ยวซื้อของกินกลับบ้านจริง ๆ วายุมาด้วยแต่วายุหลับอยู่กับคุณตาบนรถ
อ๋อนะคะ
ป๊อกไปแล้วเมื่อกี้ไปแกรมมี่มาวิ่งเล่นจนเหนื่อยหลับไปเลย เลยไม่ได้ขึ้นมาเลย
นะคะ วันนี้พี่ผู้เป็นไงบ้างคะพี่ที่มางานนี้ยิ่งใหญ่ไหม
ยิ่งคนเยอะนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าแบบเออออกมาแบบนอกเมืองคนจะไม่เยอะแต่เยอะมากด้วยความวันนี้เป็นวันหยุดด้วยอีกหนึ่งวัน
คนเยอะมาก เยอะมาก
แล้วก็เอ่อขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าที่มาออกบูธเอาอาหารอร่อยๆมีคุณภาพมาออกบูธด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่มาเดินงานใจดี คุณพ่อคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณแม่จ๋า
จ้า
ที่อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะได้มีแรงทำมาหากินกันต่อไป แต่รับรองอร่อยจริง ๆอร่อยทุกร้าน
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวพี่ผู้ของเราก็จะเอ่อไปเดินเล่นเนาะไปเดินหาของกินในงานอยู่แล้วนะคะ
ใช่
ยังไงก็ใครที่อยากถ่ายภาพอยากพูดคุยได้เลยพี่ผู้น่ารักมากนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชมพู่ก่อนบ่ายมากเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ก็อยากคิดว่าเป็นพี่โชคนะ ขอบคุณมากครับ โอ้ขอบคุณมากครับ มีอะไรเรียนเชิญไปเล่นด้วยนะครับพี่ดีเจต้นน้ำ
ชอบชอบเอาละครับ
สวยมากค่ะ ได้ไหมครับสวยไหม?